สวัสดีค่ะพี่น้อง
ดีค่ะ
มาหอดเลยว่าท่านได้แก่ผ้าหรือสาวเจยแก่แต่เสือ <laughs> คนล่างเฮ็ดเผาจึกจักจึกจักมาเลยเด้อค่ะเด้อ นี่
ลูกเฮ็ดหยังเนาะ
แล้วว่า เฮ็ดผึ่งอันนี้อุ้ยหมานเนาะแล้วว่า เฮ็ดผึ่งแสบเลยนี่กรอบกรอบแต่ยายเลิศสิบ่ฮู้สึกว่ากรอบดอก <laughs> ฮู้สึกว่าสิเลือดๆแต่เขาโก
เออเตะเขาโพดตัว คนมีแขวเนาะ
เฮ็ดแสบเลยนี่ เฮ็ดแสบๆเลยยายไปพอมื้อนี้เวลามันพอเป็นหมู่เป็นปุ่มเลยแผนกล่างเฮาก็คล้องคล้องตาโดย มาเด้อมาเด้อ มากินเห็ด เห็ดตัวนี้เขากินสดๆเลยได้ตาโดย ว่าอะไรอีกแล้วแหละ บ่ได้เท
มา
มาหอดปุ๊บ
เท่ดิ
บ่ทันได้อันนี้
สิเท่ดิ่
บ ได้เทดอกก็ลงจังซั่นแหละ
อะไรมาโหเนาะตุ๊ปลาเหลวก็บ่ตก
ตัวนี้สิพาปิ้งกินแซ่บๆจักหน่อย
ตัวนี้คิดขมเลย
บ่จ้า
มันขมเลยนี่มันแข็ง
บ่ขมจ้าหางมันขามันสิอันนี้เหลาๆออกคันปิ้งให้มันเด้ออันนี้
เนาะ
บ่ได้ขมค่ะเห็ดผึ่งไต้ไก่ จ้า ปิ้งจะมันแซ่บคนเฒ่าเนาะ
ลงหมดอะไรพี่ก็บ่ฮู้
สิไปอันนี้ได้จังไดสิไปจำได้จังได ลงเบิดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดลงหมดแล้วบ่ได้ไปโคก่
เฮ็ดเพิ นว่าแต่เห็ดผึ่งไอ้นั่นเห็ดผึ่งตอง
เฮ็ดเพิ่งเขาหลาย
เพิ่นว่าแต่เห็ดผึ่งตองเพิ่นว่าเห็ดผึ่งตัวนี้มัน
ตัวนี้ว่าจะเฮ็ดเพิ่ง
ขมเห็ดผึ่งตองมันขมอีกชนิดนึง
ตัวนี้ว่าจะเฮ็ดเพิ่งอิหยังเขาหลาย
มันขม ตัวนี้เพิ่นก็ว่าแต่เห็ดผึ่งขาลายซะเจอก็ยังเอิ้นเห็ดผึ่งขาลายคือกันเขาเอิ้นเห็ดผึ่งขานกยูง นกยูงขาลาย นั่นแหละ นี่ สิพาปิ้งโหยเกลือแซ่บๆดอกบานๆมัน ดอกอันนี้ บ่มีเห็ดขมพ่อยางพ่อดอกเลยยายมื้อนี้ได้แต่เห็ดแซ่บ อ้าวเรา
อยากได้แต่เฮ็ดขมเนี่ย
อยากได้แต่เห็ดขมบ่มีดอกข่อยไปแวไปเอาก็ยังบ่ได้
เขาว่าจะได้
เขาว่าบ่ได้เขาว่า เบิ่งเห็ดงามๆค่ะพี่น้อง
เอ้า บ้านเฮาแม่บอน อีไข่มันว่ายามมันไปอุ้ย ยามอยู่บ่เป็นลมดิคันกูก็สิอยู่ในรถตัวแล้ววะ
เราก็สิหูควบตัว
แม่มื้อนั้นก็ปูไปหลงป่า
ไป ทนาย
เออดีว่า
ไปลงป่าอยู่ไสป่าเขา
อยู่พุ่นที่บ้านได้บ่ฮู้ดีว่าเขามาส่ง
นะ
คันบ่พอรถนะเขาสิมาส่งฮอดเรือนว่า เขาซื้อฮอดก๋วยเตี๋ยวให้กิน
นะ ไปโคกใดบ้านใด
กูก็บ่ฮู้คือกันโคกพูดว่ามันโคกใส่กูก็บ่ฮู้ได้ยินแต่ว่าหลงป่า
โอ้ยคันคนบ่เคยไปโคกไปป่าอย่าไปเด้อไปนั่น ซ้ำไปนำเขาเทื่อหนึ่งนี่อย่าไปเด็ดขาด
ไปในเขาเทื่อหนึ่งก็
คันบ่มีหมู่ ไปต้องไปย่างนำก้นเขาต่อยๆว่าซั่นบ่ได้หลงอีหลี ขนาดไปแต่นำมานี่เรื่อยๆก็ยังหลงบดสิหลงบ่ยาก บดสิอันนี้บดสิ พิษเจ้าโคกเจ้าป่า ว่าซั่นก็อันนี้ละว่าแตะกี้เว้าเสียงดังอวบอวบเดี๋ยวนี้บ่หันเว้าเสียงดังเด้อ หลงป่า
แต่ไป
มาเรื่อย
บ้านพือแต่ยังก็ลง ก็ยังมาหอดอันนี้
มาหอดบ้านน้องขยอมจะคอยว่าหูว่าบ้านเจ้าของยายเลิศ <laughs> มันพาขี่รถกุบโลขี่รถไปใส่น้อนี่เนาะ
ขนาดว่ามัน
ว่าแต่ขี่รถพาไปร้อยเอ็ด
ก็ว่าอยู่บ้าน ก็ว่าอยู่ ชลประทานบ้านผืออยู่ที่หังมันบ่ทันหูไปตกไปดอกคันมันสิลง
ว่าแต่พาขี่รถไปร้อยเอ็ดอยู่เรื่อย
นี่ไปโขกใดตัวนี้
เฮ็ดขางามๆเลยค่ะพี่น้อง
ไปโขกใดตัวนี้
โคกบ้านหนองบัว
เด็กอยู่ที่จังมาเรียกว่าแต่จังมาหาจนบ่มีบ่มี
นี่ หาเบิ่นหมื่นเบิ่นเป็นจังไงจงให้ผู้อื่นแน่
หามาว่า
เขาเห็นไอ้นี่เขาเหลือใจอุ้ยอุ้ยอุ้ยคือได้แต่เฮ็ดอันนี้พุ่นน่ะ อันใหญ่เฮ็ดปลาเฮ็ดเผือกขมแหม่เพิ่นเห็นนี่เพราะว่าบ้านเจ้าเอิ้นอีหยัง บ้านเจ้าเอิ้นเฮ็ดหยังคอยถามเพิ่นเอิ้นเฮ็ดขานกยูงเพิ่นว่าแล้วทีนี้ก็เลยว่า เจ้าได้เฮ็ดขมบ่บ่คอยทาเจ้าอยู่ถ้าไปหาพร้อมกันเพิ่นว่า
มันจะเขาไปหาบ่
ข้อยอยากได้เฮ็ดจังซี่แหละ
ไตไก่เอาไว้ฝั่งนี้หางนกยูงไว้ฝั่งนี้
อ้าวก็ซั่นนะ
เออมันจั่งงาม
อ้าว
เราเดี๋ยวเราเขาไปแล้วติบัด
โอ้ยงาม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 
งามแห้ง งามคือ
นี่อย่างจิ้มเกลือบ่คือจะได้ตะกี้ปิ้งเห็ดปิ้งเห็ดเคยปิ้งเห็ดกินเล่นบ่
บ่ มันบ่เคยบ่เคยนะ
นะ เจ้าแหม่อยู่ไฮ่อยู่นาน่ะ
บ่ บ่
อุ้ย
เคยกินบ่เคยกินเห็ด
บ่เคยกินเห็ด จังว่าแต่กี้เจ้าบ่ค่อยกินเห็ดเด้เนาะ
บ่เคย
บ่ค่อยได้กินเห็ด
บ่เคยกินเห็ด
เออ น้อยนักน้อยหนาจะสิได้กินเห็ดเนาะจังสิกินเห็ด กินได้หยัง
กินแต่ข้าวกับเกลือ
<laughs> โอ้ยแต่พ่อดอกขาดสารอาหารพี่ตู้พี่ตุย
ขาแท้อาหาร
ขาดสารอาหารรุ่นใดคือพี่ตู้พี่ตุยอะ
บ่เคยกินเห็ดยังว่าแต่กี้บ่เคย
โอ้ยขอย่างกินเด่นอยู่พะหน้าสมัยอยู่หน้าก็ใจแกมอยู่
บ่เคยย่างบ่เคยหยังบ่เคยกิน
นะ
เออ
เรื่องเว้าเรื่องจีเรื่องเล่นคิงไพ่นี่คอยทีหนึ่งเลยอย่าเลยได้กระปู้หน่อยกะจีได้บักหอยกะจี
บ่เคย
ฉายาเขาอีจีจนไพ่ดับเขาว่าไพ่หมอดเขาว่า
บ่เคย บ่เคยกินเห็ดหยังวะบ่เคยกินในหนในอันนี้เลย
จีที่ค่ะปิงอันนี้
อุ้ย
อยู่พะหน้า นี่ เฮ็ดไอ้ได้มาแต่ ทางหน้ายายเหนียนเฮ็ดผึ่งไตไก่เอามาปิ้งแล้วก็จ้ำเกลือ
แต่กินยังกินขี้เหล็กก็ยังกินบ่ได้มันกินลงไปมันก็ท้องวุ่นวายคืออันไหม
ทองละวุ่นละเวียละวุ่นละวะ
มันบ่อันนี้เลย บ่คือเลยเดี๋ยวนี้กินได้อยู่
งามๆเลยกินขี้เหล็กบ่ได้
กับลาบเท่าหนึ่ง
อืม
ท้องบ่อิ่มบ่เต็มท้องคือบ่ได้กินนี่
อืม
ลาบเท่าคือกัน
น่ะ จังซี่บ่ เห็นเห็นหน้าคนติ
บ่เห็นหน้าเห็ด
เห็น
เห็นหน้าคนงามบ่
หน้าคนจังค่อยนี่
เอออุ้ยนั่น
เห็นหน้าคน โอ้ยปีนทองปังมา
ตะโดยเอาแสมา
มันคือหยังนี่
ไหน
วิทย์
วิดว่าแล้วไปจรวด
มันคือหยังล่ะวิทย์ วิทย์มันคือหยังล่ะวิทย์
ไม่หยัง ไปขอแฟนขาเพิ่นว่าขอที่ว่าขอยทักไปซื้อเฮ็ดนั่นนะเพิ่นว่า
คนทางไหนแฟนคลับทางไหน
เฮ็ดบ่คู่กันเด้อค่ะเด้อต้องขอโทษขออภัยหลายๆลงมานี่คันแม่นในได้ลงเพจนี่นะคนแลนมาเฮือนซะเจยเลยเด้หากบ่ลง สิบ่คู่กัน อีหลี
จู้มีหยังวะ
จุ่มเอียด อู้มาไว้พี่
มันกำลังออกหลายที่ มืออื่นบ้านได้ดิ
นี่น้องกำลังออกมืออื่นซ้ำนี่แหละนี่
มืออื่นบ้าน มืออื่นบ้านได้ดิ กำลังงามได้
เอา ไว้
ผู้เพิ่นไปสองรอบสามรอบเขาเจ้าอยู่บ้านหนองบัว
เขาไปไหนดอกไหมเนาะ
เราออกมากินข้าวไปบ่นานบ่นี้เด้อล่ะเราว่า
เขาอยู่ไกล
อย่าไปทางในเราว่าทางในเขาเคลียร์จนปีนเบิดเราว่า
ข้างนอก
กระต้องมันมุนเบิดแหละเราว่า
ไปอีกทีละ
ไปอยู่ว่ามืออื่นนี่
มันออกทีนี่
อะไรนั่น
มันซุ่ม
ห่อนเอาคือสิตาย
มันซุ่ม
ออกมาครับโคกใหม่ของแล้วนี่โอ้ตัวนี้เฮ็ดตัวนี้
มันซุ่ม
เป็นเหล็กอีหยังวะ งามดี
งามอยู่
สะอื่นสะอ่อนบ่ครับพี่น้องเฮ็ด
พี่น้องเอ้ยอยากไปเด้พี่น้องเอ้ย ไปบ่ได้
ไปเด้ไปไปก็ไปได้ก็บ่ฮอดเฮ็ดจักเทื่อบ่ฮอดบ่องเฮ็ดเพราะว่าตั้งแต่ไปช่วงหลังย้ายไปบ่ฮอดบ่องเฮ็ดต้นนี้จักเทื่อนี่ที่เขาไปกะตาทอง ไปได้ก็บ่ฮอดบ่องเฮ็ดบ่ฮอดเฮ็ด
ไปดิ
อยู่แต่รอบนอก
แม่นบ่ งามดีเว้ย
มื้อนี้ขายตำระเบิดได้จักโคก
บ่ได้พ่อโค
ยังบ่ทันได้เขาบ่ทันสั่งพ่อโคก
บ่
ตาโดยบ่ทันสั่งสมตำบ่
บ่มีคนจ้างดอก
เพราะว่ายายใจเย็นๆเด้อขายของมันก็เป็นจังซั่นแน่ได้จังว่าจังซั่นเขาว่าเมื่อวานน่ะ
บ่ฮู้ บ่ได้พ่อโค บ่ฮู้มื้อนี้
ไอ้จะบ่มีคนย่างบ่มีคนนั้นอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยเขาใจเย็นๆขายของค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆว่าแม่นเพิ่น
บ่
ได้จังว่าจังซั่นเขาว่า
บ่นี่ ลูกเลยแต่มันสิเฮ็ดเอาบ่ได้เผาในมันเด้อหมูมันบ่ขายบ่ได้จักสิเผาเฮ็ดหยัง สิย่างไปหา หลานสาวไปหายายไหลไปหาปลาไหลพวกย่างมาเอ้ มาหน่อยมันก็ปีบหิวหิวมา ย่างมาพอดีไปนั่งนี่เขาเดียวว่าถึงว่ารถมันมาแล้วกูเลยย่างไปนั่งบ่ดุนเนี่ย ย่างไปหาเสี่ยวก็ไปบ่ ให้สองไปส่งอยู่เฮือนนอก บัดนี้ยานนี้บ่มีคนไปหับแล่ลบขึ้น ก็อีสองอีก แต่ว่ามีคนไปเอามา
ไปเฮ็ดหยังเงินเนาะ
ก็สิไปเล่น นั่งเล่นไปนั่งเล่นพอที่สองบ่อยู่ดอก
ไปนั่งนี่แล้วก็สิคืนหาหมู่คนขี้เหงาปาก
เลยเรียนมา
เออแต่สิไปนั่งอยู่เฮ็ดหยังผู้เดียว คนขี้เหงาปากก็คนเว้าแปดแปดแปดสิไปอยู่นอนอักอยู่ผู้เดียวเป็นโรคซึมเศร้าเครียดโรคกระเพาะ
ใต้จอ
กรดไหลย้อนอีกตายแอนแน่นโอ้ตาย หาแต่บ่องไป นี่เดี๋ยวเอาเสือมันไปถิ่มอยู่โค
เต็มถาดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ สะอื่นสะอ่อนหลายเฮ็ดเสียบ อันนี้ก็สิไว้ตั้งหาก
นี่แต่เห็ดแซ่บ
นี่ก็สิตั้งหากอุ้ย
ขานี่กรอบๆกรุบๆ
กรอบๆกรุบๆเขาว่ะโอ้ยจะแม่นผลเลยจ้ะ
ก็บ่คูบ่มีเขียวยำเรื่อยๆเขาก็อับ
แม่น
อับเลยแต่พ่อ
เข้าแบบใดก็ออกแบบนั้นล่ะพี่น้อง
คือผักบุ้ง
คือกันกับผักบุ้งล่ะ ก็สิ
มัน เป็นหยังวะมันคือออกอันนี้กูว่าแต่ขยะเพิ่นว่าโอ้
ขาเข้านี่ก็สิแข็งแหน่จักหน่อยครับ
ขอโทษแล้วขออภัยด้วยค่ะผู้ใดกำลังกินข้าวอยู่
ครับ ขาเข้าก็สิแข็งอยู่แต่ว่าขาออกก็สิอ่อนลงอีกจักหน่อยหนึ่งล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวพวกอากาศมันจะหายอยู่มื้อเช้าอ่ะโอ้ยกำลังกินข้าวอยู่มันน่ะ
ตอนผักบุ้งเนาะ
กล้วย
มีแต่ตอนส่ำนิ้วชี้เนาะ
<laughs>
เข้าก็เป็นแทงออกก็เป็นแทงคือเก่าล่ะพี่น้อง
ไม่ยาก ไม่ยากล่ะคือขี้กระตือกลัวให้ดูออกมามันเป็นอะไรนี่เว้ยโอ้ตายกู
ผู้ใดกินข้าวก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
อย่านี่เด้ออย่าถือสายายเด้อยายบ่มีเขียวยามยายก็เว้าไป
ครับ ครับ
เขามันพออีหลี <laughs> มันออกมาอีหลี
พี่มึงเฮ็ดเอาพี่น้อง
แล้วก็เว้าไป
นี่เบิ่งเห็น
อุ้ย
ซ้ำกันล่ะกับงาช้างพี่น้องเอ้ยมึงเอางามคัก
บ่ต้องไปมโนโตมันออกข้างเก่าดอก
มีแต่รุ่นนี้ล่ะพี่น้องอัน
นี่แม่คันย่างแล้วกันนี่
นี่ครับมีแต่รุ่นนี้ล่ะอัน
แต่พักกะสี
ตอนผักบุ้ง
แต่พักกะสีก็ยัง
เฮ้ย
เอ้ยพักกะสีเป็นเม็ดก็ยังเป็นเม็ดออกมาคนแน่
คือกันบ่ว่าผู้ใดดอกแขวดีบ่ดีคันพักกะเสก
คนเฮ้ย แถวนี้บ่เรียกพักกะสีกัน
พักกะเสกในมันก็จังซั่นแหละเนาะเฮ้ย เป็นหยังดอก
บ่ต้องเว้าคุณกินข้าวก็ขอโทษขออภัยขอหลายๆขอหลายๆได้เจ้า10
พอหลายๆน้ำเจ้า10 บาท
บาท
ยาให้ขาด
อย่าให้ขาดเด้อ
สรุปบานปุ๋ยหยังนี่
ว่าแล้วเมื่อแล้ว
โอ้
ก็น่าแค่4 ไหลวันมือเดียวก็แล้วว่าเนาะ ก็น่าหลายคือบ่
เอาไปเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮือนพี่สาว
บ่ได้เฮ็ด
เก็บเมียนแล้วบ่
แล้วก็อยู่เฮือนบ่
เก็บเมียนแล้วติ
เฮือนไผ
เงินยายไหล
อุ้ยเขาเฮ็ดเองเขาเฮ็ดมันนี่เขาสิเขาเอาหม้ออาเทตัวเขาเฮ็ดนั่น